อุ้ยลุงปลาคอ
ปนมัน
12000
มาหมื่นปี
ใส่ตัว
ចាចា
แต่ตัว
ตัว
มุย
ให้เขากดให้ดีกว่าให้เขากดให้ดีกว่าปนมัน
นี่ปนมัน
ให้เขากดให้หน่อยเท่าไหร่
ประมาณตัวละ100 ปลาช่อน
เฮ้ยเอา
ทุกคนอันนี้ปลาช่อนเผาอยู่ที่กัมพูชานะคะตัวนี้12,000 เรียวประมาณ100 บาท
100 บาทเฮ้ยเอาอะไรบ้างอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แหนมปลา
น่าจะเป็นแหนมแน่เลย
อันนี้อะไร
ลองไหมดาว
นูเดิลซุปอ๋อ
ซุปอ๋อน้ำซุป
แล้ว เมนูของเรามีไตรตัวแล้วก็มีแหนมปลา
นี่เขามีปลานี่ด้วยนะอุ้ยปลาช่อนแบบน่า
มีไก่ด้วยมีไข่ปิ้งของเธอนู่นอ้าปากอยู่นู่น
ปลาดุกก็น่ากินนะ
แล้วก็ต้มซุปที่ลุงสั่งไป
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้ปลาช่อนใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อยพี่ๆคนไหนเป็นคนกัมพูชาดูอยู่บ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อยเฮ้ยดูซุปหน่อยไปดูซุปหน่อยดาวเฮ้ยมันมีซุปไอ้คล้ายๆต้มเปื่อยบ้านเฮ้า
ต้มเปื่อยปะซุปปอนมัน
ปนมัน
ចាន50
50
ចា
50 อ่ะเรียว
ตัก
ចា
มุยปี้ เท่าไหร่นะ
ปรำปรวน
อ๋อปังปวนโอเค
5,000
ចៅ5000
<laughs> ปังปวน
នេះសាច់
อ๋อไส้
សាច់
นี่ ตักได้ไหม โอเค
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ
นี่
้ อุ้ย
อุ้ยเนื้อ
นี่เขาจะใส่อันนี้เป็นน้ำซุป
อ๋อ โอเค ลุงเธอจะเอาไหม
เอากุนเอา
อันนี้มุย
ซุปมุย
ចា
ซุปมุยอุ้ยอันนี้ก็น่ากินจัง
เอาไหม
อันนี้ปนมัน
ป้นมัน
3 10 3 10
ใบเปิ้ลเท่าไหร่
ไรมุยมุยปีไปไปไป
3,000เหรออันละ3เลยเหรออันละ20เลยเหรอ
สาม สาม
3000 3000
อันนี้ นี่
มุย
มุย
យកដល់ហើយ 300 ដល់3000
ฮะ
ให้เขากดให้ดูหน่อย30อ๋อ
3,000 10 อันเหรออ๋อลุงเอาไหม10 อันเลย
10 อันเหรอกินหมดเหรอ
ก็มันเป็นอันเล็กๆทุกคนให้ดูอันนี้คือนี่มันเป็นขนาดนี้
อ๋อ
โอเคเอาอันนี้10 อัน อันนี้ทุกคนแหนมปลาอยู่ที่กัมพูชานะคะเขาขาย10
<laughs>
อัน
3,000 เรียว
3,000 เรียวอากุญจรัน
ลมกำลังเย็นสบายเลยครับเนี่ยลมพัดเย็นสบายมากเลยลมหนาวกำลังมา
เฮ้ยปลามาแล้ว
โอ
ไตร้ตระ
ไอตัว
ไตรตัว
ไตตัว
จ้า
อากุญจรัน
อ๋อคุณจรัน
อากุญจรัน
มา
มาค่ะทุกคนยำบายมากินข้าวอยู่ที่กัมพูชานะคะวันนี้ค่ะ อันนี้คือปลาช่อนเผาทุกคนพี่เขาเผาให้ร้อนๆเลยน่ากินมากตัวนี้ประมาณ 12,000 เรียวประมาณ100นิดๆใช่ไหมลุง
ประมาณ100 บาท
ประมาณ100 บาทค่ะทุกคนนี่
12,000 เรียวประมาณ100 กว่าบาท
ให้ดูตัวใหญ่มากใครว่าราคานี้ไม่แพงกด1มาค่ะ
เฮ้ยเอางี้กดให้ดูหน่อยดีกว่าอยากรู้
อันนี้เป็นเรทราคาที่เราแลกมานะ
เราแลกเงินที่ด่านมาเนี่ยเรทอยู่ที่ 116.5 116
12,000 เรียวเนาะประมาณ 103 บาท
ประมาณเท่าไหร่ 103 บาท
มันน่ากินมากตัวใหญ่มาก
เฮ้ยเราว่าเราลองตัวนี้ก่อนดีกว่า
คนกัมพูชาดูอยู่ดาวออกเสียงถูกไหมไตรอะไรนะ
ไตตัว
ไตรตัวนี่มา
มาลองเลย
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย
อันนี้เราอยู่ที่จังหวัดบันเตมันเจยนะครับ
หุยลุง
โอ
เนื้อน่ากินมากมาเดี๋ยวมาลองกินดูค่ะ
้
ทุกคนมาดูเนื้อปลาช่อนนะ
ตัวนี้ประมาณ100 บาท
100 บาท นี่ ขอราดกับน้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะนี่เป็นน้ำจิ้มแบบนี้ นี่ ราดลงนี่
เออ
เดี๋ยวมาชิมดู
จะเป็นยังไงรสชาติ
เต็ม10ให้10
เหรอ เฮ้ย
อร่อยมากเนื้อไม่คาวเลยลุง
ขออนุญาตใช้มือนะ
กินมือมันสิแสบ
เดี๋ยวมาลองเอาเนื้อปลาจิ้มกับไอ้นี่ดูจะเป็นยังไง
นี่ราดน้ำจิ้มแบบนี้
มีใครชอบกินบ้างผู้ใดเป็นคนอีสานบ้างนะหรือคนลาวมากินปลาคอแบบนี้คอมเมนต์แน่
คอมเมนต์มาแน่จ้ะ
หรือว่าใครชอบกินปลาช่อนแบบนี้คอมเมนต์มาหน่อย
นี่ ใส่มือแบบนี้เลย แซ่บอีหลี
นี่ต้องลองเอาแบบเนื้อมันมาจิ้มกับน้ำพริกโอ้ย วันนี้มาแล้วดาว
นี่
โอ
อุ้ยซุป
้
ต้มเนื้อ
น่าจะเป็นต้มเปื่อย
นี่
น่าจะเป็นต้มเปื่อย
เนื้อปลาอร่อยมาก
น่าจะเนื้อแน่นดีเนาะ
เจริญอาหาร ข้าวอร่อย
<laughs> พอดีเลยหิวข้าวมา
ใช่
เราเพิ่งเดินทางมาจากพระตะบองนะครับกำลังจะไปที่จังหวัดบันเตมันเจยนะครับตรงนี้เข้าสู่เขตจังหวัดบันเตมันเจยแล้วเจอร้านอาหารข้างทางพอดี ก็เลยแวะกินข้าวกัน
ดูผักเขาให้เยอะนะ
นี่ครับอันนี้ไว้กินกับ
เนี่ยให้เป็นถาดเลยให้กินกับปลาช่อน
เฮ้ยลองกินกับผักดูจะเป็นไง
เนี่ย กินแบบเมี่ยงเหรอลูกกินคล้ายๆเมี่ยง
มาลองดูให้กี่คะแนนจากที่กิน10เลยเหรอ
10
แสดงว่าน้ำจิ้มก็เข้ากัน
เข้ากัน
คือกินปลาเนี่ยน้ำจิ้มถ้ามันเข้ากันด้วยเนี่ย
มันจะอร่อย
แสดงว่าน้ำจิ้มสูตรนี้
น้ำจิ้มคล้ายบ้านเราเลย
คือดาวผ่านเลย
ใช่ดาวชอบน้ำจิ้มแบบนี้แหละ
เดี๋ยวมาลองดูกินแบบเมี่ยง
อันนี้ ใส่ปลา
กินแบบเมี่ยงดูอ๋อกุญจราน
อากึนจะดานขอบคุณค่ะ
โอ้นี่กินแบบเมี่ยงเลยแล้วก็ใส่ผัก
ใส่
นี่ครับตัวเบลล่มเลยปลา
โอ้ตัวละ100
ไม่แพงนะ คือใครว่าตัวขนาดนี้100 บาทไม่แพงบวกหนึ่งมาหน่อย
มา อืม อืม
เป็นไง
อืม
ช่างงั้น
อืม
โอ้นี่อะไรเนี่ยอ๋อพริกอ๋อกุญจรานฮ่า
ค่ะ
ฮ่า <laughs> นี่ครับเป็นพริกใครชอบเผ็ด
กินแบบกับผักอร่อย
เมี่ยง เหรอ
อืม
ในที่สุดเราก็ได้มากินปลาช่อนตอนแรกนึกว่าจะไม่เจอแล้วทริปนี้นึกว่าจะไม่เจอปลาช่อนแล้ว
เราบ่นมาตลอดทางอุ้ยอยากกินปลาช่อน
เจอเลยร้านนี้
ขับมาเจอเลยอะ
แล้วไม่ได้กินแค่ปลาช่อนนะนี่ได้กินทั้งไอ้นี่เลย
กับข้าวเยอะเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่ลุงลองสมใจมาก
สมใจไหม กี่เดี๋ยวขอลองปลาช่อนหน่อย
ให้ 10เลยพี่ลุงลองดู
ขอลองปลาช่อนหน่อย เนื้อน่าจะหวานดีนะ
ใช่
เราคิดถึงตอนไปกินที่พัตตาบองเลย
เออ
ให้10เหมือนกัน
ใช่
เนื้อดีมากเลยคิดภาพตอนไปปิ่งอยู่หน้าเนาะ
เนาะ
หน้าหนาวเนาะ
กินน้ำเถียงน่ะ
พี่น้องทุกคนผู้ใดมักแน่ ไปหน้าปีใหม่แล้วก็สูบกินหน้าหนาว มักบ่ใครผู้ใดมักกดบวกหนึ่งมาหน่อยใครชอบกินปลาแบบริมสระบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
เธอห่อผักน้ำแซ่บ เอาผักนี่ห่อ
ให้10เลยชอบไหม
ชอบมากเลยแหละ
เฮ้ย
อร่อย
<laughs> จุดอร่อยมันอยู่ตรงนี้
เขารักแฟนมากเลยนะคือแบบเขาเสียสละกินหัวแล้วเอา เนื้อทั้งหมดอะไว้ให้ดาว <laughs> กินแต่หัวมันบอก
บ่าเอาแต่แก้มบางนี้มั้ง
<laughs> นึกว่าจะกินแต่มังหัน บางนี้เขาเหลือไว้ให้เมียเขา
อย่าหาว่าจังสั่นเด้อดาวเด้อ เอาสิเอาไปแล้วกินบ่เบิดโดน
โดนยัง
จุ๊บ
จุบเลยเลยปะ
บ่
ผู้ชายที่ดูดหัวปลาคนนี้เป็นของเธอเลย
มีใครชอบกินแก้ม แบบนี้บ้าง
เอาจนคุ้มเลยเนาะ100 <laughs> สิบ่เห็นเนื้อเหนือว่าเป็น